สวัสดีครับวันนี้พาท่านมาชมจุด ขึ้นลงนะครับ วงแหวนอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าสะพานภูมิพลนะครับ อยู่บริเวณแถวถนนปู่เจ้านะครับซึ่งถือว่าเป็น จุดทางขึ้นที่สำคัญนะครับ ซึ่งสามารถจะไปได้หลายทางนะครับ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วก็ไปดูไปชมกันเลยนะครับ ไปกันครับ บริเวณนี้แหละครับที่ จะเลี้ยวซ้ายไปขึ้น สะพานวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าสะพานภูมิพลนะครับแถว ปั๊มปตทนะครับ แล้วก็ปั๊ม พี ที ไอ ปากซอยบางหญ้าแพรกนะครับ นะครับเริ่มเลี้ยวเข้า ทางขึ้นสะพานภูมิพลนะครับหรือว่าวงแหวนอุตสาหกรรมแล้วนะครับ ตรงไปจะไปท่าน้ำพระประแดงนะครับ ส่วนข้างบนเป็นสะพานภูมิพลที่เป็นทางลงมานะครับ ข้างบนเป็นทางลงมานะครับ พอโค้งเข้ามาก็เห็นป้ายนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกแล้วก็พระรามที่สามสุขสวัสดิ์นะครับ นี่นะครับบริเวณทางขึ้นนะครับ ข้างบนก็เป็นทางลงนะครับเป็นทางลง ยาวไปเลยนะครับ บริเวณทางขึ้นนะครับก็จะมองเห็นถนนสุขสวัสดิ์ถนนพระรามที่สามแล้วก็ ถนน กาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็วัดบางยะแพรกนะครับ บริเวณข้างบนนะครับทางลงนะครับทางลงก็จะตรงไปเรื่อยๆไป แยกกันตรงข้างบนนะครับตรงแถว ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ บริเวณนี้เป็น จุดที่จะขึ้นสะพานภูมิพลนะครับเห็นไหมครับ สะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองนะครับขวามือนะครับ ตรงกลางจะไปถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ไปเชื่อมกับ ถนนวงแหวนรอบนอกรอบมอเตอร์เวย์นะครับ บางพลีสุขสวัสดิ์นะครับจะไปพระรามสองหรือไปบางนาก็ได้นะครับที่มองเห็นนะครับ ครับทางขึ้นก็จะโค้งขึ้นไปนะครับขึ้นโค้งมานะครับ ขึ้นไปจนถึง มองเห็นนะครับสะพานภูมิพลนะครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับจุดเชื่อมต่อนะครับระหว่างทางลงจากวงแหวนอุตสาหกรรม ลงปู่เจ้าแล้วก็จะไป ทางด่วนนะครับมอเตอร์เวย์นะครับบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับพระรามสองบางนาได้นะครับอยู่ตรงกลางนะครับ หรือจะมาจาก พระรามสองนะครับบางนานะครับ จะไปวงแหวนอุตสาหกรรมพระรามสามก็ได้นะครับจุดนี้นะครับ กับอีกมุมหนึ่งครับจะมองเห็น ทางด่วนนะครับที่ลงมาจากวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับจะไปพระรามสองหรือบางนา ได้นะครับจุด จุดนี้นะครับเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ สวยงามมากนะครับ บริเวณนี้นะครับ จุดนี้ก็จะไปเชื่อมต่อกับคลิปที่แล้วนะครับที่ไปถ่ายมานะครับ ก็จะลงโค้งมาเหมือนกันนะโค้งที่มองเห็นนะครับ เป็นโค้งทางลงนะครับ ส่วนทางลงนะครับ ลงมาจากสะพานภูมิพลก็จะ ตรงมานะครับ จะไปท่าน้ำพระประแดงก็ได้นะครับ จะ ไปสำโรงนะครับรู้จักกลับรถนะครับ มารอไฟแดงนะครับ ทางลงที่เห็นนะครับ ในส่วนของการที่ลงมาจากสะพานวงแหวน อุตสาหกรรมหรือสะพานภูมิพลนะครับ ก็จะมารอไฟแดงอยู่ที่ เห็นนะครับถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เลี้ยวขวาเพื่อไปสำโรงนะครับ แล้วจะมีที่กลับรถก่อนไฟแดงนะครับ หรือจะมีที่ออกไปท่าน้ำพระประแดง ก่อนจะถึงไฟแดงนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ